ก็ วันเสาร์ครับวันนี้ตอนช่วงบ่ายก็สวัสดีลูกค้าสวัสดี เอฟ ซี จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามาชมเจ้า อ่าเก้าห้าแทร็กเหล็กครับ ทั้ง เดินเบาที่คลิปครับ เรือเช็คพร้อมลงนาปีครับคันนี้ ก็เปิดราคาที่สี่แสนสองครับ เก็บเช็คข้างล่าง ครบหมดทุกอย่างครับ เครื่อง ก็เปิดราคาให้สี่แสนสองครับพร้อมใช้ พัดลม ถ้าใดสนใจก็ มาชมได้ที่ร้านครับหรือโทรติดต่อศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสามครับ หรือศูนย์เก้าสอง สี่ห้าแปด ศูนย์เก้าสี่ สองแปดสอง ศูนย์หนึ่งสี่เก้าครับ